สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ เช้าๆมาดูต้นส้มโอที่เพิ่งปลูกไปได้1 สัปดาห์พอดีครับผม ปลูกไปได้1 สัปดาห์ สิ่งที่ต้องดูก็ คือนอกจาก พวกแมลงพวกเพลี้ยหนอนจะมากัดกินใบที่แตกยอดอ่อนใหม่ที่ปลายนิ้วมือผมชี้นะครับ นอกจากดูตรงนี้แล้วเราก็ดูจุดอื่นๆด้วยนะครับ ว่ามีมดหรือมีแมลงมากัดไหม แล้วก็นอกจากนั้นก็ดูยอดอ่อนที่จะแตกขึ้นจากต้นตอนะครับ จากพื้นดินขึ้นมาถึงรอยต่อเนี่ยครับ เราเรียกว่าต้นตอ จากรอยต่อมาถึงด้านบนนี้เราถึง จากรอยต่อเนี่ยนะครับ รอยต่อเนี่ยเนาะขึ้นมาถึงด้านบนเนี่ยเราเรียกว่ายอดพันธุ์ดีนะครับ ตั้งแต่รอยต่อลงไปถึงต้นตอเนี่ย ถ้ามียอดอ่อนๆแตก นี่เห็นไหมครับ สีเขียวอ่อนๆเนี่ยครับ ถ้ามียอดอ่อนแตกขึ้นมาให้เอามือดันออกนะครับไม่ให้มันแตก ถ้ามันยังเล็กอยู่เนี่ยเราเอามือ แค่ ดันๆมันก็หักแล้ว แต่ถ้า เราไม่ได้มาดูหรือว่าบังเอิญว่า อาจจะไปติดธุระไม่ได้มาดูต้นไม้ ถ้าเห็น มาดูอีกทีหนึ่งปรากฏว่ายอดที่แตกขึ้นจากต้นตอเนี่ยมันโตแล้ว ก็ต้องใช้กรรไกรตัดนะครับ อย่าปล่อยให้ล่วงเลยผ่านไปเนาะไม่อย่างนั้น ยอดที่แตกขึ้นจากต้นตอเนี่ยมันจะไปแย่งอาหารยอดที่แตกขึ้นจาก ยอดพันธุ์ดีนะครับ จากกิ่งพันธุ์ดีเนี่ยมันจะทำให้ต้นตอเนี่ยไปแย่งอาหารมากกว่าทำให้พันธุ์ดีมันไม่โตนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ มีตากำลังแตกออกที่ปลายนิ้วผมชี้นะครับ อันนี้จากยอดพันธุ์ดีนะครับ นี่ก็มีแตกออกแล้ว ตรงนี้ก็ใช่ครับ แล้วก็ด้านบนสุดก็คือตรงนี้ กล้องอาจจะไม่ชัดเนาะ ครับนี่คือยอดพันธุ์ดีเราต้องรักษาตรงนี้ไว้เพื่อให้เติบโตเป็นต้น ที่แข็งแรงได้รับหมากรับผลกันต่อไปครับ มาแบ่งปันกันเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ